สวยไหม สวยมากแล้วแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพอดีน้องชาลอตปวดท้องขอเข้าห้องน้ำนะ
ปารีมาเหรอลูก เอาปารี
จะชมว่าร้องเพลงเพราะอ่ะ
งั้นก็สับคุณมิวก่อนไง
เอ๊ะวันนี้คุณดูหยิ่งๆนะคะ เวลาคุยแล้วคุณไม่ค่อยหันนะคะ คุณดูแบบว่าเชิดๆยังไงไม่รู้อะค่ะ
อาจจะดูเกรงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างแบบหนักแน่นจริง ๆ หนักเหมือนละเหมือนราคาเลยค่ะ
อืมถูกต้องค่ะร้อยล้านนะคะ นี่คือเครื่องประดับระดับ Masterpiece ค่ะ
ท่านผู้บริหารวสันต์ประเทศไทยครับ ร่วมให้เกียรติถ่ายภาพพร้อมกันบนเวทีได้ครับเรียนเชิญครับ